เดี๋ยวดูร้านค้าใหม่ดีกว่ามีอะไรมั่ง อาวุธใหม่โหบวก5 strength เลยเหรอ-2 agi โอเคระเบิดแล้วก็เอาเลือดแซนด์วิช เอาสักหน่อยแล้วกันเนาะ มันไม่ได้แพงมากนะ สัตว์เลี้ยงเหรอ เพิ่ม defense ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่แต่ผมว่า stun เนี่ยดีละ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวลืมว่าจะซื้ออาวุธเนี่ย เนี่ยตัวเก่าเราบวกแค่2เองอะมาลองสักหน่อย5 strength นี่มันจะแรงขนาดไหน โอเคไปฮะมาจะได้ออกจากขุมนรกนี้สักทีวน loop เหลือเกินเนี่ย save ก็ไม่มีให้ ไม่ต้องบินมาอุ้ยแรงอะเนี่ย เฮ้ยแจมเลยอย่างเงี้ยตีมันเลยอย่างเงี้ยตีมันเลยตีมันเลยตี ต้านพลังอะฮะคิดจะมาสู้เหรอไม่ไหวแล้วโว้ยตีแรงนักเหรอตีแรงนักเหรอฮะเจอพี่เบิ้มหน่อยเป็นไงเจอพี่เบิ้มหน่อยเป็นไงฮะเจออย่างเงี้ยยังไงยังไงเจออุ้ยเอาดิ combo ลอยลอย เฮ้ยพี่เบิ้มนี่ตีลอยง่ายมากเลยเนี่ยเฮ้ยหมดละ มาระเบิดใช้หน่อย โอเคได้อยู่ เฮ้ยไม่โดน ไม่โดนอ่ะธนูแทงก็ได้อุ้ย นี่เนี่ยเอาคืนไปอย่างนี้มันต้องระเบิดยัดหน้าเป็นไงเรียบร้อย เดี๋ยวขอเก็บตกรูปปั้นก่อนนะฮะ มา เป็นไงเพชร นี่ก็เพชรมีแต่เพชรเหรอเนี่ยอยากได้ฮิวอ่ะไม่มีให้เหรอเอ้ยแล้วเราอยู่2 ขวดเนี่ยจะรอดไหมวะแต่ถ้าไม่รอดคงต้องเริ่มใหม่อ่ะพูดเหมือนง่ายฮะรีบๆหมดสักทีดิเนี่ยเยอะเหลือเกิน เฮ้ยเวทไฟโอ้โห เฮ้ยอู้แรงมากไม่ได้อะไรเงี้ยต้องแปลงร่างแล้ว แรงนักเหรอโอ้เดี๋ยวจะตายฮิวก่อน เป็นพี่เบิ้มเนี่ยมันก็ไม่ได้ตีแรงเพิ่มเยอะขนาดนั้นนะแค่มันตีกระจายได้แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นอย่างนี้เขาเรียกว่า skill clear creep เฮ้ยหมดแล้วพี่เบิ้มหมดแล้วโอเคตายตัวนึง ยังดีอยู่ ยก combo เยี่ยม เป็นไงตายเปล่าโอเคเหลือตัวสุดท้ายธนูมายิง save เลือดแล้วกันยิง save เลือดแล้วกันโอ้โหแล้วไปกดฮิวทำไมวะเนี่ยโอ้โห หมดเลยทีเนี้ยไม่เหลือสักก้อนแล้วเนี่ยฮิวเนี่ยบ้าเอ้ยมีปัญหากับปุ่มหลายรอบแล้วเนี่ยต้องซื้อจอยมาได้จริงๆแล้วมั้งเนี่ยมันพลาดบ่อยเกินอ่ะ นี่เนี่ยหลบเหรอหลบเหรอตายยัง อ่าฮะ เฮ้ยมีกล่องสมบัติคืออะไรอ่ะ โอ้โหฮิวน้ำตาจะไหล มาได้อะไรตรงนี้วะเนี่ยเลือดนี่เต็มจนไม่รู้จะเต็มยังไงแล้วเนี่ย แล้วนี่ยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย โอ้ โหมาถึงไหนถึงกัน แล้วตายต้องมาเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นด้วยเนี่ย save ก็ไม่มีให้ save ก็ไม่มีให้อะฮะ เฮ้ย drop heal ยามอยู่ มันต้องอย่างนี้เดี๋ยวว่าเขาจะสูสีหน่อยไม่ใช่สู้มาทั้งทางแล้วไม่มีฮิวให้เก็บ บอสเหรอเดี๋ยวนะบอสเหรอเนี่ยถ้าอย่างนั้นต้องเคลียร์ลูกกระจอกก่อนอุ้ยโอ้โหเฮ้ยไม่แรงนะเนี่ย เอ้าแต่เราก็ตีมันไม่เข้าเหมือนกัน ทำไมวะเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวนะหรือว่า นั่นไงว่าแล้วเชียว พี่เบิ้ม everything ตีมัน หน้าสั่นไปดิหน้าสั่นไหมล่ะจะหมดแล้วทำยังไงหมดแล้วแปลงอีก <laughs> มีเยอะ ตีมันตีเอ้ย <laughs> เฮ้ยอ้อมโอเค โอ้โห คอมโบกลางอากาศที่คอยบอกอะพี่เบิ้มถนัดมาหมดแล้วแปลงอีกมีเรื่อยๆตอนแปลงร่างเป็นอมตะด้วยนี่ไงล่ะตามสูตรการ์ตูนแปลงร่างหวดหวดหวด อุ้ยมัน drop แซนด์วิชด้วยเนี่ย เนี่ยมัน drop แซนด์วิชด้วยอ๋อโอเค แสดงว่าเราทำถูกต้องฮะ เดาได้ไม่ยากฮะ ที่จริงพี่เบิ้มนี่ไม่ได้ตีแรงขนาดนั้นนะถ้าเทียบ damage เป็นหน่วยแล้วอะ แต่ก็โอเคไม่เป็นไรฮะเป็นเทคนิคของเกมนะ อุ้ยด้านล่างมีกล่องสมบัติด้วยต้อง2กล่องนะฮิวโอ้โห โคตรใจดีเลยขอบคุณครับมันต้องแบบนี้ดิวะ แจกอย่างนี้แต่แรกก็จบแล้วเนี่ยจะได้ไม่ต้องลำบากตากตำไปซื้อฮิวตั้งหลายรอบเนี่ยโอเค อ้าว อย่าบอสอีกแล้วเหรอโอ้โห มาทีก็มาทีเหลือเกินนะเนี่ยนักแสดงคับข้างเลยแล้วแม่โอ้โหจมดินเลย อ้าวไม่ได้เหรอทำไมตีตัวนี้ไม่ได้อะอยู่ใกล้ไปเหรอหรือยังไงอ้าวตัวนี้ตีได้โอเค โอเค อุ้ยพ่นไฟด้วย มันต้องโดดตีไปตีลำบากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอเคมาได้เอางี้แล้วกันท่านนะโอ้ยโอ้โหโดดตบ น่ารำคาญจริงไหมไอ้ตัวนี้นะโอ้ยเกะกะโว้ยนี่ เดี๋ยวนะอะไรวะนั่นน่ะก้อนหินเหรอโอ้โห เดี๋ยวดูก่อนมันปล่อยมาจากทางไหน ว่ามันจะไม่ไหวแล้วโว้ย เอาพี่เบิ้มก็โดนเหรอเนี่ยไปตีด้านล่างก็ได้ปะมา เรื่องลอยนี่พี่เบิ้มถนัด โอเค โอ้เลื่อนหายไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอย่างโกงอะพี่เบิ้ม <laughs> ตีทะลุแมปเลยอะเมื่อกี้ โอเคได้มาแล้วฮะยังไงต่อทีเนี้ย จบสักทีเหอะโคตรเหนื่อยเลยเนี่ยจุด save ก็ไม่มี โอเคผมอัดต่อเลยแล้วกันนะแล้วค่อยไปตัด part เอาทีหลัง เอ้ายังไม่กลับอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวนั้นแล้วใครฝังให้มันนะ โอ้ ยังต้องเจอกันอีกแล้วเนี่ยฮะ เอ้าแล้วไม่ชุบเพื่อนมาด้วยเหรอเฮ้ยเขาเป็นคู่หูกันนะไม่ชุบเพื่อนเขาด้วยอ่ะเอาไปซะละแต่เท่าที่ดูนี่ไม่น่าได้เจอกันเร็วๆนี้นะผมว่า เอาอะไรดีฮะ เอาอาจิแล้วกันเนาะรู้สึกว่าตีเร็วนี่เราค่อนข้างจำเป็นมากเลยนะ damage เราน่าจะพอแล้วแหละ แต่เดี๋ยวก่อนไปฮะเราต้องมาเตรียมสัมภาระก่อน ระเบิดกับเลือดนะต้องซื้อมาเตรียมไว้ครับสำคัญมากแล้วก็ขนมปัง เอาไงดีซื้อเผื่อไว้แล้วกันเนาะโอ้โหเงินแทบไม่เหลือแล้วเนี่ย โอเคไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวค่อยไปหาใหม่เอาจะว่าก็ว่าสัตว์เลี้ยงขายแพงเหลือเกิน โอเค มา ทีนี้ไปไหนต่อได้อีก ข้างบนเคลียร์แล้ว ตรงนี้ไงตรงไอ้ เขาเรียกว่าอะไร โรงงานอุตสาหกรรมอะ ที่เราพังประตูไม่ได้อะนี่ไง ดูท่าจะต้องใช้พี่เบิ้มพังนะฮะ โอเคมาเดี๋ยวลองดูแต่ถ้าไปไม่ได้นี่ก็ไม่รู้จะไปไหนแล้วนะ ขำเหรอไม่ต้องขำเดี๋ยวเจอพี่เบิ้ม นี่ไงได้จริงด้วย ไปครับผมยาวไปฮะอ้าวติดอะไรมานะ อ๋อโอเค แม่ตัวใหญ่ไปหน่อย อุ้ยศัตรูใหม่ ไทยไล่กว่าเดิมไม่เล่าเจอ double คู่ไปเลยไม่คัดหน้ามือหรอกแค่นี้ เฮ้ยอะไรวะน่ะใบเลื่อยเหรอโอ้โห อุปกรณ์มันเยอะจังวะ นี่เนี่ยไม่โดนก็ไม่มีความหมาย เองมันทนทายาดโอ้โหแล้วติดรูปซะอลังการด้วยนะดูโอ้โหสุดท้ายไอ้นี่จะเป็นเจ้าของโรงงานนะจ้วงก่อนได้เปรียบไงเล่าไม่ตายหรอกแค่เนี้ย ฮันแน่จะมาปาระเบิดอย่าคิดว่ามีคนเดียวมีโอ้ยโอ้โหโดนกลางอากาศ <laughs> นี่แน่ยังไงหุ้ยดอกฮิวเจ๋ง หูยมันปล่อยไปเรื่อยใหญ่เลยเว้ยระเบิดก็มีอีก เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเกินไป แม่มันปล่อยไม่ยั้งเลยอะดูดิ เผาลงมั่ง อ่ะเรียบร้อย นี่มันอุตสาหกรรมใหญ่เลยนี่หว่า อะไรเนี่ย ก้อนพิษเหรอ ไปไงเนี่ยต้องฝ่าไปใช่ไหมโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมาโอ้ เอ้ย โอ้ยโอ้เดี๋ยวจะตายอยู่ก่อนโอ้โห โดนอยู่นั่นแหละโอ้ย โอ้ย อะไรนักหนาวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวฮิวก่อนเหลือเลือดอยู่กี่ขวดวะเนี่ย3 ขวดโอเคมาโอเคมา โอเคโอ้ย มาแล้วอ่ะไม่เป็นไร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 มาโอ้ย โอ้ เหลือ2 ขวดแล้วเนี่ยเอาไงดีวะเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาดีๆเอาดีๆตายอีกนี่ไปเริ่มใหม่เลยเนี่ย โอเคฮะช้าๆเนิบๆค่อยๆไปโอเค มาได้อยู่ ผ่านดีๆก็ผ่านได้แม่ ไปเล่นท่ายาก มาว่าไงต่อมีแซนด์วิชอยู่8ระเบิดอีก4ฮิวอีก2มีเยอะก็ต้องใช้ดิมาพี่เบิ้มอมตะเว้ยเคยดูไหมการ์ตูนตอนแปลงร่างอะฮะหวดมัน ยกยกไงเล่าเฮ้ยจะหมดแล้ว หมดแล้ว ไม่เป็นไรได้ 2-3 ตัวถือว่าโอเคแล้วพวกนี้เคลียร์เองได้อะไรเราจะมาสอยหลังอะนะไม่ได้กิน เฮ้ยฮิวโอเค มา3ตัว อ้อมหน้าอ้อมหลังอะฮะจัดการทีละตัวฮะ ถึงแล้วฮะ นี่คือถ้าเราฆ่ามันไม่ได้เราก็ไม่ถึงสักทีใช่ไหมเนี่ยมาไอพวกลูกเล่นเยอะลูกเล่นเยอะนักเหรอลูกเล่นเยอะนักเหรอยังไงปะพลังหลบสวนแบบดิจิตอล เป็นไงยังไม่ตายอีกเหรอ อย่างนี้มันต้องคอมโบโดดฟาด เป็นไง ตายแล้วนะอย่างนั้นไม่งั้นมันจะอึดเกินไป อุ้ย ไอพวกนี้มันตีไกลลืมแต่จะว่าก็ว่านะหลังๆนี่เจอแต่พวกตีไกลทั้งนั้นเลยอ่ะ น่าจะอัปเกรดนะแต่ก็ตีได้เหมือนเดิมโอเคฮะไปต่อ อุ้ยพี่เบิ้มพี่เบิ้มอย่างนี้มันต้องระเบิดยัดหน้าละโอ้โหละโอ้โหเดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้จะตายเอา ต้องฆ่ายังไงเนี่ยพี่เบิ้มเนี่ย คือเข้าใกล้ไม่ได้เลยอ่ะโดนแบบซ้อมอย่างเดียวอ่ะ มา ท่านในเมื่อตีธรรมดาไม่ได้มันก็ต้องเบิ้มเจอเบิ้มละเว้ยมา ดันพลังอุ้ยเนี่ย คิดจะสู้เหรอฮะ เฮ้ยเก่งโอ้โห ดันบ่อยเกินไปแล้วเฮ้ยเก่งเกินไปแล้วพี่เบิ้ม นี่เบิ้มด้วยกันนะเฮ้ย โอ้โห แทบไม่ได้ใช้เลยเมื่อกี้ แทบไม่ได้ตีมันเลยนะพี่เบิ้มอ่ะ อีกทีนึงมาอีก ดันอยู่นั่นแหละพลังไอ้เก่งเหลือเกินดันอ่ะอ้าวอย่าบอกนะต้องมาเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเนี่ย โอ้ โห จะบ้าตาย <laughs> ตรงกับดักด้านล่างนี่ตัวเสียเลือดเลยอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวตัดไว้เท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย